โอเคพี่ออกเด้อออกเองเด้อ นะไปหัวเรือเลยปื้อฟืดโอ้ยโดดครับมีโดด มีโดด มีโดด หาเบี่ยงเรือมาให้ผมทางนี้หน่อยน้ำมืดไป ครับผม โอเคนะออกมา มีโดดครับโอ้โหมีโดด มีตูมมีตูม มีตูมครับมีตูม
โดนหลักลูก
โดนหลักเหรอ
ออกละออกละ
ออกนะ ตูมครับตูม มีตูมนะนั่งเลยก็ได้ลูกพี่เห็นง่ายเห็นสวยดิลูกพี่นั่ง นี่นะครับ โอ้โห เบรกเบรก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสุโขย โอ้โห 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 นิ่งครับนิ่ง ดูปลากันครับ สวยครับโดนตัวเนี้ย โดนครับโดน แน่นไหมนะ
น่าจะสองตัว ตัวเดียว
ตัวเบ็ดอะนะ ตักเลยจ้ะ นี่นะครับ ภาพมาให้ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับโอเค แจม โอเค